คดีแบงค์เลสเตอร์ต้องบอกเลยว่าเป็นคดีที่ตำรวจเองก็ออกมาบอกบอกว่าคดีนี้คล้ายกับกรณีการเสียชีวิตของพริตตี้ลาลาเบลนั่นเอง
อืม ค่ะ
และวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะยิ่งสาวมันยิ่งกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้คนที่อยู่ในงานไม่เคยยอมรับว่ามีการจ้างแบงค์เลสเตอร์ให้ดื่มเหล้าฮะคุณผู้ชมฮะดื่มแบบเพียวๆอ่ะดื่มแบบเพื่อแลกกับเงิน
ค่ะ อืม
สามหมื่นอ่ะ
ไม่มีใครยอมรับนะจนถึงตอนนี้
วันนี้คุณผู้ชมฮะสุดท้ายฮะเบิร์ดวันว่างๆ
อืม
content creator ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
รับแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ว่ามีการจ้างจริงๆฮะ
ค่ะ
สามหมื่นฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
แล้วที่สำคัญอธิบายแล้วฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในงานบ้างขณะเดียวกันในระหว่างที่เราทำรายการตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะวัดอเงินนะฮะที่เขตสายไหมกรุงเทพเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้มีการตั้งศพนะฮะของเอ่อทางด้านของแบงค์เลสเตอร์นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวในระหว่างที่เราทำรายการอ่ะ
ค่ะ อืม
เพื่อนไปฮะ
ค่ะ
บางคนเรียกว่าเพื่อน
แล้วบางคนล่ะ
แต่ บางคนก็เป็นพี่
อืม
แต่ถามจริงๆคนเป็นเพื่อนคนเป็นพี่
ค่ะ
แล้ววันนี้สิ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์อะที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมฮะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเล่าให้ฟังแล้วคุณผู้ชมก็คิดเอาแล้วกันว่าคนที่บอกว่าเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน คนที่บอกว่าเป็นพี่รักเหมือนน้อง
เป็นพี่ กับ
เห็นเหมือนน้องเนี่ย ทำไมถึงทำแบบนี้
มันพูดไม่ออก
นี่อันตรายถึงแก่ชีวิตนะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องคลิปกินเหล้านี่ก่อนจะเล่าข่าวนะฮะเอาพูดในภาพรวมของคดีนี้ก่อนมันมีคลิปอื่นๆอีกเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วหลายคนเนี่ยพอเห็นข่าวแบบนี้เข้าไปดูคลิป ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแรงไปไหมอ่ะ คอนเทนต์เหรอ แล้วมันเล่นกับความรู้สึกคน เล่นกับชีวิตคน เล่นกับความปลอดภัยได้ด้วยเหรอ
มันเป็นเรื่องที่บางคนบอกว่า
นอกเหนือจากเรื่องของการบูลลี่ด้วยนะ
มันคือเหมือนสวนสัตว์มนุษย์
อืม
นี่คือคำในโลกออนไลน์เขาใช้กันนะฮะ
ใช่
อ้าวคุณผู้ชมฮะมีเรื่องที่ต้องคุยฮะเรื่องของแบงค์เลสเตอร์เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นเรื่องใหญ่ส่งท้ายปีนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมฮะตำรวจเองก็ยังไม่ได้มีการออกหมายจับหมายเอาหมายเรียกกับมีแล้วล่ะเรียกมาสอบปากคำเรื่องต่างแต่คำถามก็คืองานเนี้ย
ค่ะ อืม
ใครจะรับผิดชอบกับชีวิตของแบงค์เลสเตอร์ที่มันเกิดขึ้น
อืม
เอาละฮะเอาเรื่องคดีก่อนดีกว่าคุณผู้ชมฮะเพราะว่าแน่นอนสังคมให้ความสนใจเรื่องของคดีฮะพลตำรวจโทสยามบุญสมฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยกรณีคลิปของแบงค์เลสเตอร์ฮะที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลรวมทั้งคลิปบังคับว่าจ้างให้แบงค์เลสเตอร์ดื่มสุราเพื่อแลกกับเงิน
ค่ะ
สามหมื่น บาทเนี่ยนะฮะจนเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเสียชีวิตซึ่งจริงแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยการชันสูตรเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคุณหมอเองเองเนี่ยระบุว่าเป็นสาเหตุมาจากก็คือเรื่องของเอ่อร่างกายรับแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์มากเกินไปแล้วขับออกมาไม่ทัน
ถูกต้องฮะนั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะขณะนี้ตำรวจเองก็สั่งการให้ชุดสายตรวจตำรวจไซเบอร์เนี่ยตรวจสอบนะฮะบรรดาคลิปต่างๆของกลุ่มแก๊งที่กลั่นแกล้งแบงค์เลสเตอร์แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาหรือไม่เช่นเรื่องของชีวิตร่างกายเสรีภาพการหมิ่นประมาทหรือการบังคับขู่เข็ญให้เกิดความหวาดกลัวซึ่งเรื่องนี้ถ้ามีการตรวจสอบว่าพบมีการกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาทันทีฮะคุณผู้ชมฮะเพราะอย่างที่บอกไปคงไม่ต้องอธิบายมั้งฮะมันมีบางคลิปกรีนเจลถูกไหมฮะบางคลิปก็
ค่ะ
ต้องพูดนะฮะการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งผิดกฎหมายบางคลิป
อืม
ก็อย่างที่เป็นเรื่องของการใช้อวัยวะภายในหรือ มันพูดได้ไหมอ่ะก็คงพูดได้อะนะมันเป็นคลิปที่เกิดขึ้นอ่ะคือ
คือคือมันเล่นแรงกันเกินไปไหมอ่ะมันอืม
มันมีแม้แต่การล่วงละเมิดทางเพศอ่ะ
ค่ะ
มันมีหลายคลิปมากเลยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วมันเพิ่งมาเป็นข่าววันนี้แล้ว ไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะพอฟังคำอธิบายของคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่ในคลิป
อืม
บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
คือฟังแล้วไม่ได้ทำให้คนที่เราฟังอยู่รู้สึกสบายใจขึ้นน่ะมีแต่เป็นห่วงมากขึ้น
อืม
แล้วห่วงสังคมห่วงคอนเทนต์แบบนี้ซึ่งตอนนี้ระบาดเยอะมากนะ
มันไม่ได้มีแค่กรณีแบงค์เลสเตอร์ฮะมันมี
มันหลายกรณีมาก
หลายกรณีมากเพียงแต่แบงค์เลสเตอร์วันนี้ที่เป็นข่าวเพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้วไงฮะ
อืม ใช่
ขณะเดียวกันเนื่องจากคลิปเหล่านี้ส่วนใหญ่มันเผยแพร่ในไหนโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
TikTok นะฮะ TikTok พูดกันตามตรงเลย TikTok โซเชียลทั้งหลายเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะมันมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แล้วบางคนลบคลิปแล้วด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าก็ต้องตรวจสอบถึงเจตนาของแบงค์เลสเตอร์
อืม
ว่ายินยอมสมัครใจที่ถ่ายคลิปแล้วถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ซึ่งหากพบว่าแบงค์เนี่ยไม่สมัครใจให้ถูกกลั่นแกล้งตามที่ปรากฏในคลิปก็จะเข้าข่ายความผิดฐานนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบหก แห่งพรบคอมพิวเตอร์แต่จริงๆต่อให้เขาเต็มใจหรือไม่เต็มใจอ่ะอันนี้ด้วยความเคารพพลตำรวจโทสยามนะฮะผมเข้าใจว่ายังไงมันก็มีความผิดทางกฎหมายนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งหลังจากนี้มันต้องมีการสอบฮะสอบเรื่องคลิปขณะเดียวกันเอาอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แม่ไม่อยากใช้คำนี้เลยอ่ะ น้ำลดแล้วตอผุดหรือยังไงต้องให้แบงค์เขาตายก่อนแล้วตอนนี้ตำรวจถึงมาตรวจสอบกันใหญ่เลย
อืม มันเหมือนวัวหายล้อมคอกอะคุณต่วย
ไม่ผิดเลยฮะที่คุณกุ๊กกุ๊กพูดเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะคนที่เป็น
ค่ะ อืม
บอกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคนที่รักแบงค์
พี่ ค่ะ
สังคมตั้งคำถามฮะคนเหล่านี้ เหล่าบรรดาอินฟลูทั้งหลายเนี่ยนะฮะแม่ไม่อยากใช้คำนี้อินฟลูตลาดล่างไม่อยากมันก็เหมือนการบูลลี่นะทุกคนก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แบงค์เขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แม้ว่าเขาจะมีความพิการแต่เขาก็ไม่ควรจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่คนที่อยู่รายล้อมแบงค์อ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ตำรวจฮะพลตำรวจโทสยามบอกว่าตอนนี้ก็สั่งการให้สายตรวจตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบเรื่องของที่มาของรายได้ถ้าเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีที่มาด้านการเงินที่ผิดกฎหมายหรือเอี่ยวธุรกิจสีเทาก็จะดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขอฝากเตือนเลยเอาไม่อย่างที่คุณกุ๊กบอกไปมันไม่ใช่มีแค่กรณีแบงค์แบงค์เลสเตอร์
อืม
มันมีกรณีบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนตอนนี้ฮะทำคลิปได้หมด
ค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายโซเชียลถ่ายอะไรกันได้หมด ให้ระมัดระวังการทำคอนเทนต์ในโซเชียลฮะเพราะว่าถ้าหากคลิปรุนแรงหรือกลั่นแกล้งผู้อื่นโดยรับความยินยอมรวมทั้งมีภาพที่ไม่เหมาะสมก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญาและตามความผิดของพรบคอมพิวเตอร์ด้วยฮะไปฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฮะพลตำรวจโทสยามบุญสมครับ
พอยิ่งดูยิ่งสงสารแล้วทีนี้ประชาชนก็สงสารโซเชียลเลยขุดคุ้ยว่าไปทำอะไรเขาไว้บ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยมาถาม
อ่าอ่า อืม
เนาะ
ช่วยช่วย ช่วยกันนั่นก็ดีอะไรจะได้แล้วก็เป็นการเตือนคนอื่นว่าไม่ไม่ไม่ทำอะไรที่มันเป็นแบบนี้นะ
อันนี้มันเหมือนละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยไปบังคับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียด
อ่ะนี่คือฝั่งของตำรวจท่านก็ชี้แจงนะฮะว่าโอเคละมีการเรียกสอบปากคำแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันลามไปถึงเรื่องคลิปอื่นๆ
ค่ะ